สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับศิรานี by Tarot นะ วันนี้นะคะจุ๊บเองก็มี Pick a Card มาให้เพื่อนๆได้เล่นสนุกกันเหมือนเดิมนะคะ เพื่อบรรเทาและบันเทิงความรู้สึกให้ปลดปล่อยมันออกมานะคะสำหรับวันนี้นะหัวข้อก็คือตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเรา มีให้เลือก3กองนะคะ กองแรกสีม่วง สีม่วงนะ กองที่2สีน้ำเงิน กองที่3สีเขียวค่ะ เงื่อนไขเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ทำใจเบาๆ บางๆ มีสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ หลับตานึกถึงคนคนนั้นของคุณ นึกถึงรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ แววตา หรือ กลิ่นหอมๆของเขา ลืมตาขึ้นมา ไพ่กองไหนที่ดึงดูดเลือกได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจุ๊บขออนุญาตนะ มาดูไพ่กองแรกกัน สีม่วงนะคะ ไพ่สีม่วงนะ วางตรงไหนอะ ไม่เห็น จิ้ว สีม่วงจ้ะ โอเค ออกบ่อยจังแฮะ ทำไมเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับเราใช่ป่ะ เขาเป็น The Hangman เนาะ โอเคนะคะ เขาคนนี้ของคุณนะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ มีพลังอำนาจที่น่าเกรงขาม มีความเป็นอมตะ <laughs> โอเค มีความเป็น คนที่มีความรับผิดชอบ มีพลังอำนาจ แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีธุรกิจส่วนตัว มีลูกน้อง มีผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องดูแลค่อนข้างมาก เป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือถ้ามีเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ ก็จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะค่ะ การวางตัว การใช้ชีวิต หรือการทำงานของเขา มันค่อนข้างที่จะทำให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่ นะ แล้วก็ตอนนี้นะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน การงานเขาถือว่าโอเค อยู่ในขั้นที่แบบดีมากๆเลยนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณใช่ปะ เขาเป็น เขาเป็นอัศวินถือถ้วยอะเขาก็อยากจะถือถ้วยมามอบความรักมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ภาวะที่เขามีก็คือมันเป็น The Hangman ก็คือการนิ่งเงียบ การอยู่กับปัญหาด้วยความที่อึดอัด ตอนนี้คุณสองคนอาจจะมีปัญหากันนะ ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ แต่ในอนาคตนะคะ มันจะมีการแก้ไขปัญหา แล้วก็จะสามารถที่จะนำชัยชนะ การได้รับชัยชนะจาก ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ใช่ คุณสองคนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรง ทำให้ตอนนี้เหมือนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหยุดนิ่งไป นะคะ แต่ The Judgment ขึ้นมา The Fool The Tower Nine of Wands Queen of Pentacles ก็คือมันยังคงมีคนใดคนหนึ่งอะค่ะ ยังคงถือความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังคงมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าอีกคนนึงก็จะหนีปัญหาไปเป็น The Fool และไปลันลาไปเรียนรู้ไปอิสระไปทำแบบเหมือนกับแบบว่าประมาณว่าฉันไม่รู้สึกไม่แคร์ไม่ได้สนอะไรอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็นคนของคุณนะที่เป็น The Emperor นี่แหละทำแบบนั้นนะคะ แต่ว่าด้วยความเป็นจริงแล้วนะคะ Judgment ขึ้นมานะ มันมีโอกาสนะที่จะได้วนเวียนกลับมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรไว้ เขาเป็นยังไง ความสัมพันธ์ผลมันจะได้ออกมาให้เรารู้นะคะว่าเฮ้ยมันมีอะไรภายใต้ไอ้สิ่งที่มันทำให้เราทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันมีการทะเลาะกันที่รุนแรงจนถึงขั้นจบเลยอะ The Tower มาขยาย The Hangman เนี่ย โอ้โห นี่คือแบบใช่เลย ทะเลาะกันทำให้เกิดการนิ่งเงียบได้นะคะ แล้ว ยังไงต่อจ๊ะ ชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้ของคุณนะ เป็นคนที่ เป็นคนเก่งอะค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้ความสามารถรอบตัว แล้วเขาอะจะทำอะไรนะ เขาจะไม่ได้ทำแบบทื่อๆทื่อมะรื่อนะ เขาจะมีชั้นเชิง มีวิธีการ มี การเข้าหาการ แก้ปัญหาที่คิดว่าทำแบบนี้แล้วอะ เขาจะไม่เฟลในการทำแบบนี้ คือเขาจะทำอะไรก็ช่าง เขาต้องได้รับผลที่เป็นบวกอะ คือเป็นชัยชนะเพราะฉะนั้นการทำอะไรของเขาบางทีมันอาจจะช้า แล้วยิ่งเขาเป็น The Emperor นะคะ การแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าการ แสดงออกในเรื่องของความรักเนี่ย เขาจะแสดงออกเหมือนแบบว่าเฉยๆ ธรรมดา นิ่งๆ ไม่สน ไม่แคร์ no สน no care อะไรประมาณนี้ แต่ในใจนะ เอาจริงๆนะ ในใจยังคงยึดมั่นถือมั่นในความรักที่มีต่อคุณอย่างชัดเจน แล้วก็มั่นคงด้วย คนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึก มากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของ Pentacle ขึ้นคือไพ่เหรียญอะ เป็นไพ่ของธาตุดินเป็นคนที่มีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงในความรู้สึกอะนะคะ ถ้าตอนนี้เขาถามว่าเขาอะ คิดและรู้สึกยังไงกับเราใช่ปะ ถึงแม้ว่าการแสดงออกเขามันจะนิ่งเฉยชา ไม่รู้สึกรู้สาอะไร เหมือนมีความสุขล้านลาไปอะแต่จริงๆแล้วอะในใจอะเขายังมีคุณอย่างชัดเจนนะ เขายังอยากจะถือถ้วยมามอบให้คุณ เขายังอยากที่จะไปหาคุณ อยากแก้ปัญหากับคุณ แต่ เป็นคนที่ทำอะไรช้าๆค่ะอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวนี้หรือเวลานี้อะไรแบบนี้ มาดูซิแล้ว Angel อยากบอกอะไรกับเราเนาะ Release your ex It is safe for you to love นะ Playfulness อะโอเคค่ะ เขาบอกนะว่า บางทีอะเราอะอาจจะต้อง ลืมประสบการณ์หรือว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นลบๆในชีวิตเราอะออกไปบ้าง ลบมันออกไปจากชีวิตบ้าง เพื่อที่จะได้มี energy ที่มันแบบดีๆเข้ามา ถ้าเราไม่เคลียร์ energy เดิมอะค่ะ energy ใหม่ๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะ It is for you to love นะคะ It is safe for you to love ก็คือเขาก็บอกนะว่า คุณน่ะเปิดหัวใจเหอะ ให้แล้วก็รับ ในพลังงานที่มันมีแบบถาโถมเข้ามาหาคุณน่ะเพราะฉะนั้นคุณเปิดใจเลือกที่จะรับในสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้น เพราะความรักครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยอะนะคะ Playfulness ก็คือบางทีนะ คุณกับเขาอ่ะอาจจะอยากมีโมเมนต์ที่เป็นแบบเด็กๆเล่นกัน เรียกเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม หรือการกุ๊กกิ๊ก มุ้งมิ้งอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะได้มีโอกาสได้ เล่น แบบเด็กๆ เสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆกองแรกนะ สำหรับคำถามที่ว่าณเวลาเนี้ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขายังคงมั่นคงในความคิดความรู้สึกที่มีต่อคุณ ถ้าเขาเคยบอกรักคุณ ความรักนั้นยังคงอยู่อย่างชัดเจนนะคะ ถึงแม้ว่าการแสดงออกนั้นมันจะคือความเฉยเมยแล้วก็นิ่งเฉย เพราะเขาเป็น The Emperor ค่ะ โอเค สำหรับเพื่อนๆกองที่1นะคะ จุ๊บขอเป็นกำลังใจให้นะ โอเค คนเราอ่ะ บางสิ่งบางอย่างมันดูจากภายนอกกันไม่ได้ พยายามเปิดใจแล้วก็เรียนรู้นะคะ เคลียร์ energy เดิมๆ ความคิดลบๆที่เรามีนะคะ ออกไปจาก ความรู้สึกนึกคิดของเราเพื่อที่เราจะได้รับแล้วก็เพิ่ม energy ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะเพื่อนๆกองที่2สีน้ำเงินจ้า เรามาดูกัน ถ้าตอนนี้นะ ถามว่าเขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณใช่ปะเขาอยากคุยกับคุณนะตอนนี้นะเดี๋ยวนี้เลย เขาอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ช่างที่มันเกิดขึ้นนะ คุณจะได้รับรู้แน่นอนในสิ่งที่มัน ที่คุณอยากรู้ที่มัน ติดขัดอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขาอยากจะบอกว่าเขาเองก็พยายามนะที่จะสมดุล หาจุดสมดุลในความสัมพันธ์ หาจุดเริ่มต้นทดลองหาเหตุลองเหตุลองผลตรงไหนที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรานี้มันดีขึ้น เขาเองก็เป็นอัศวินถือเหรียญก็คือเขาก็พร้อมแหละที่อยากจะมามอบอะไรให้กับคุณนะ แต่ว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยอาจจะช้าๆหน่อย แต่ว่ามันมีเกณฑ์มีแนวโน้มว่าคุณจะอาจจะได้รับเป็นข้อความหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะอย่างกระทันหัน Queen of Wands ก็คือคนที่มีเหตุและผลนะจ๊ะ คนที่มองการใช้ชีวิตหรืออะไรแบบเนี้ย แบบ ด้วยเหตุและผลนะ ก็เป็นคนที่ถือว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถในตัวเองพอสมควร จ้ะ แล้วยังไงต่อ แล้วเขาก็ รู้สึกยังไงคุณตอนนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความเครียด กลางคืนก็นอนไม่หลับคิดมาก กังวลหรืออาจจะทำให้ฝันร้าย เขาก็จะมีความอึดอัดใจในปัญหาที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้ ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงออกด้วยความนิ่งเฉย แต่จริงๆแล้วภายใต้ความนิ่งเฉยตรงนั้นมันคือความอึดอัดที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ในใจจริงๆแล้วนะ เขาอยากเป็นอัศวินถือถ้วย เขาอยากที่จะมามอบความรักความรู้สึก เขาอยากดูแล เขาอยากเทคแคร์คุณ ค่ะ เขาอยากใช้เวลากับคุณอย่างนั้นจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาก็จะคิดมากมายก่ายกองเลยว่าเขาจะต้องใช้อะไรแบบไหน เขาต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีการอย่างไง ถึงจะสามารถประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ที่มันอาจจะจบไปแล้ว แล้วเขาก็อยากที่เป็นไปได้ว่าเขาอยากมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันมี The World และการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้จะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้มันมีความสุขมากมากมากอย่างที่เขาต้องการนะคะ แล้วยังไงต่อไปจ๊ะ โอเคนะคะ ถึงแม้จะมีความเครียด ถึงแม้จะนอนไม่หลับ ถึงแม้กลางคืนฉันจะฝันร้ายนะ แต่ฉันยังมีความหวังในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ฉันยังคงถือ แล้วก็ยังคงเก็บคุณไว้ในใจ เหมือนเดิม เขายังคงมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ แต่ฉันอาจจะเป็นคนทำอะไรช้าๆ ถ้ายังไงอ่ะ คุณก็ลองให้โอกาสฉันหน่อยก็แล้วกัน เขาบอกแบบนี้ โอเค แล้ว Romance Angel อยากบอกว่ายังไงจ๊ะ อยากบอกว่า calling in your soulmate นะ flirt นะ you deserve love นะ calling in your soulmate ก็คือบางทีนะ คุณทั้งคู่อาจจะมีการอธิษฐานร้องขอเพื่อที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าบางคนหรือคนใดคนหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้แหละที่ใช่ ที่ฉันรออะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีการได้กลับมา flirt กันอีกครั้งหนึ่งมาอ่อยมาแบบอ้อยมาอะไรกันแบบนี้ด้วยความน่ารักน่าหยิกน่าหยอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า you deserve love เพราะว่าคุณน่ารักอ่ะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆกองที่2ที่เลือกไพ่ เอ้ย ที่เลือกหินสีน้ำเงินน่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังมีความหวังอยู่ในนี้นะ ไม่ว่าคุณกำลังเจอกับปัญหาอะไร ความนิ่งเงียบ ความเฉยชา มันทำให้เกิดความเจ็บปวดกับคุณนะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าจริงๆแล้วอะคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเดียว เขาเองเขาก็ยังเป็นแต่ความมั่นคงในจิตใจ ความมั่นคงในเรื่องของความรักที่เขามีต่อคุณตรงนั้นน่ะ สำคัญกว่า เขายังคงมีความมั่นคงในความรู้สึกนึกคิดอะไรที่มันมีต่อคุณนะคะ ต่อไปมาดูไพ่กองที่3 หินสีเขียวจ้า ราชาถือดาบ The Magician Queen of Cups Ten of Cups The World โอเคนะคะ สำหรับกองนี้นะ บ่งบอกได้ว่าคนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นต่างชาติได้นะ เป็นต่างชาติ เป็น คนที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดคำไหนคำนั้นเหตุผลมาก่อนใช้ตรรกะในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่บางอารมณ์นะ ก็จะเป็น Queen of Cups ก็คือเป็นคนที่อ่อนไหว เซนซิทีฟ เป็นคนที่ยังคงแอบมอง ยังคงมองความรักที่มันมีอยู่นะคะ ถือไว้อยู่ในมือนะ แล้วก็เขาก็เป็นคนเก่งนะคะ คนคนนั้นของคุณนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมากความสามารถ เป็นคนรอบรู้ เป็นคนที่เวลาจะทำอะไรจะไม่ทำออกมาโดยแบบ ไม่มีที่มาที่ไปจะคิดมาก เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรจะทำแบบมีชั้นเชิงอะค่ะ มีชั้นเชิงอยู่ตลอดเวลา ไม่ทำอะไรแบบทื่อๆตรงๆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็บ่งบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้ว หรือเปล่า หรือถ้าเขาไม่มีครอบครัวเขาก็คิดหรือรู้สึกอยากให้คุณนะคะมาสร้างครอบครัว หรือเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ แล้วยังไงต่อ โอเค ออกมาทั้ง King of Cups Queen of Cups บ่งบอกได้อย่างหนึ่งเนาะ ว่าจริงๆบางทีคุณทั้งคู่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็น soulmate คนหนึ่งกันในชีวิตนี้ก็ได้นะคะ Two of Swords ก็คือเป็นไปได้ว่ามันมีทางเลือกอะค่ะ มันจำเป็นต้องเลือกระหว่างคนสองคน งานกับคน เวลากับคน งานกับความรักหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้มีปัญหากันนะ มันมีคนใดคนหนึ่งเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ การเดินหันหลังความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ได้จบลงไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นการหันหลังชั่วคราวอะ เป็นการหันหลังไปทั้งๆที่ยังรักทั้งๆที่ยังเสียดาย แต่โอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันมีไหม มี แล้ว ถ้าคุณเป็น Queen of Cups เขาก็เป็น King of Cups เขาก็ยังคงที่จะ มามอบความรักความรู้สึกความ อยากดูแลความอ่อนโยนอะไรต่างๆที่มีให้กับ Queen ของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ บอกหรือยังว่าอาจจะเป็นต่างชาติได้เป็นคนทางไกลได้ใช่ แล้วก็เขาเองนะ เขาก็ยังอยากจะเริ่มต้น แล้วก็อยากจะมีคุณอยู่นะคะ และยังไงต่อจ้า Six of Swords Seven of Pentacles Two of Cups โอเค Two of Cups มานะ โอเค จ้ะ ก็ดีอะสิ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลา ค่อยๆนะ ในการคลี่คลาย ไม่ว่าปัญหาที่คุณเจอมันจะเป็นปัญหาอะไรก็ช่าง แต่เวลาเท่านั้นที่จะช่วยแล้วก็เยียวยาทุกๆสิ่งให้มัน ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วคุณเองก็จะได้รับคำตอบหรือได้รับสิ่งดีๆ จากที่คุณให้เวลาเข้ามาช่วยนี่แหละ Seven of Pentacles เขาก็ยังคง มอง เก็บเกี่ยวความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมว่า Pentacle เป็นตัวแทนของธาตุดิน เป็นความมั่นคง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงในเรื่องของความรักนะ แล้วก็ Two of Cups มันมีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะ คุณสองคนรักกันค่ะ มันมีความเป็นโซเมทกันค่ะ มันมีความรักกันค่ะคุณ โอเค Romance Angel อยากบอกอะไร Romance Angel บอกว่า Healing Family Issue บางทีนะคะ ความรักหรือว่าความรู้สึกดีๆของคนในครอบครัวอาจจะช่วยมารักษาเยียวยาความรู้สึกที่ตอนนี้ที่คุณรู้สึกอยู่แย่ๆอยู่เนี่ย ให้มันดีขึ้น Romantic Feeling คุณมีโอกาสที่จะได้อยู่ในโหมดของความรักที่โรแมนติกอะไรแบบนี้ หวานแหววแต๋วจ๋าอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ช่างนะ Pay attention to the red flag ก็คือให้คุณดูด้วยนะ สัญญาณอะไรที่มันมาเตือนคุณนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ จบแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3สำหรับกองที่3นะถามว่าตอนนี้เขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณหรอเขารักคุณค่ะเขาอยากดูแลเขาอยากกลับมาดูแลควีนของเขาเขาอยากจะตัดสินใจแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ กับคนรักของเขาถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เวลานี้เขาอาจจะเป็นคนทำอะไรช้าๆหรือคิดมากแล้วก็กว่าจะลงมือทำมันก็อาจจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลาหน่อยเขาก็อยากที่จะบอกคุณว่าแต่ยังไงก็ช่างนะทั้งหมดทั้งมวลนะคือฉันรักคุณนะ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะจบดีมากโอเคแต่ เพื่อนๆนะคะที่เลือกที่จะรอ ใช้คำนี้ดีกว่าถ้าเลือกที่จะรอเราก็ต้องรออย่างมีคุณค่านะ นึกออกปะ รอยังไงมีคุณค่าก็คือในขณะที่เรารอก็ไม่ใช่แบบ ใจจดใจจ่อรอเมื่อไหร่จะมาเธอเมื่อไหร่จะมาไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ดีหรอกแต่เรารอแล้วอะเราก็ต้องทำให้เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจในการที่รอด้วย ภาคภูมิใจยังไงก็คุณก็ลองดูว่าอะไรที่มันจะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณในช่วงระยะเวลาที่คุณใช้ชีวิตคนเดียวอะค่ะการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองเราจะทำยังไงแบบไหนอะไรที่เราชอบอันไหนที่เราจะสามารถต่อยอดเพื่อที่ให้เราเป็นคนที่แบบสมบูรณ์แบบได้อะในช่วงเวลาที่เรารอมันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะแล้ววันไหนที่เขากลับมาแล้วนะคะมันจะเป็นการรอคอยที่สมบูรณ์แบบมากๆแล้วความรักของคุณก็จะ สามารถไปต่อได้ด้วยดีเลยจริงๆสำหรับวันนี้นะคะศิลานีบายทารอตขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆกำลังเผชิญพบเจอกับปัญหาอะไรใดๆก็ตามอย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้นะเรายังมีกันและกันเรายังมีเพื่อนที่ไม่เคยเจอหน้าแต่เรายังเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ส่งความรู้สึกดีๆให้กันเสมอขอให้เพื่อนๆผ่านพ้นและก็พบเจอกับความรักกับสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะคะสำหรับวันนี้ศิลานีบายทารอตขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย